บางคนเข้ามาในชีวิตเราเพื่อให้ความหวังก่อนจะเดินจากไป บางคนทำให้เรายิ้มได้ แล้วกลายเป็นคนเดียวที่ทำให้เราร้องไห้ได้มากที่สุด แล้ววันหนึ่ง เขาอาจลืมทุกอย่าง แต่รู้ไหมคะ อัลลอฮ์ไม่เคยลืมน้ำตานั้นเลย อัลลอฮ์ทรงรู้แม้สิ่งที่เราไม่ได้พูดออกมา และแน่นอน อัลลอฮ์ทรงรู้สิ่งที่อยู่ในหัวใจ ในวันที่เราไม่เหลือใครให้ฟัง และในวันที่เราไม่กล้าจะระบายให้ใครฟัง คุณแค่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างเงียบๆ แล้วพูดในใจว่า ยารอบ ฉันเจ็บ แค่นั้นอัลลอฮ์ก็ทรงได้ยินทั้งหมดแล้ว แม้ไม่มีใครถาม ไม่มีใครปลอบ แต่อัลลอฮ์ไม่เคยเมินเฉยต่อหัวใจที่แตกสลายเพราะความจริงใจ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า น้ำตาที่หลั่งเพื่ออัลลอฮ์เป็นสิ่งที่มีค่าเหนือกว่าคำพูดใดๆ ดวงตาสองดวงที่ไฟนรกจะไม่แตะต้อง หนึ่งในนั้นคือ ดวงตาที่หลั่งน้ำตาเพราะความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ ถ้าเธอร้องไห้เพราะอดทน เพราะไม่อยากพูดร้ายต่อใคร เพราะเลือกเงียบแทนที่จะระบายอารมณ์ รู้ไว้เถอะ อัลลอฮ์กำลังบันทึกทุกหยดน้ำตานั้นด้วยความเมตตา จุดสมดุลของผู้ศรัทธาคือ ไม่ลบความดีในใจ แม้จะเจ็บเพราะความจริงใจที่มอบให้ใครบางคน คนที่ทำให้เราร้องไห้ อาจลืมเราไปแล้ว แต่หากเราไม่ลืมอัลลอฮ์ในวันที่เจ็บ เรากำลังเข้าใกล้อัลลอฮ์มากกว่าที่เราคิด อัลกุรอานบทที่สอง อายะห์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก แท้จริงอัลลอฮ์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่วิงวอน และทรงตอบรับคำวิงวอนของผู้ที่ขอ คนลืมเราได้ แต่น้ำตาของเราไม่มีวันหลุดจากสายพระเนตรของอัลลอฮ์ และในวันหนึ่ง พระองค์จะทรงชดเชยด้วยสิ่งที่หัวใจของเราสมควรที่จะได้รับ อย่าเสียใจที่ใครบางคนลืมเรา เพราะน้ำตาทุกหยดที่เธอหลั่งด้วยความอดทน อัลลอฮ์ไม่เคยลืม และไม่มีวันปล่อยให้มันสูญเปล่าค่ะ อินชาอัลลอฮ์